สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมาจ้ามื้อนี้ได้แนวแซ่บๆอีกแล้วจ้ะพี่น้องปลานิลนึ่งสมุนไพรค่ะพี่น้องโตใหญ่ๆเลยพี่น้องคะเบิ่งพุ่นน่ะปาดหนึ่งมาแบบหอมๆค่ะกินแก้มกับผักลวกผักสดเนาะผักหลากหลายชนิดเลยจ้ะพี่น้องแจ่วก็แจ่วอันพริกจี้จ้ะพี่น้องเฮ็ดเองแซ่บๆคือเก่ามื้อนี้มาครบทีมค่ะพี่น้องค่ะแม่แล้วก็น้องแล้วก็หนูค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะแซ่บๆนำกันค่ำละกินข้าวเหนียวเนี่ยล่ะเฮาจกให้แม่เพิ่นละ ข้างหนึง กินเลยค่ะมาเด้อจ้าเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกันค่ะ
หยิบบ่วง
อัน ยกขึ้นอีกดู
เดี๋ยว
ตัก
อ่ะตักแจ่วเพิ่นมาทางนี้ค่ะพี่น้อง
อู้แถม
เพิ่นบ่ฮอด มาจ้ะพี่น้องจ้าแนวแซ่บๆมาเด้อมาเด้อ อืม มาลูกเอ๋ยนั่นค่ะ อืม เอา อืม
นั่น จะไปดังโฮมมาจ้ะ อืม โอ้ เนี่ยเป็นจำเลย
<laughs> แม่เพิ่นกินอันบักพริกบ่ได้พี่น้อง
จำจากนิด
จำจากนิดบ่ได้มันสิปวดท้อง กินเลย
นิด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  อืม
อืม มันเงียบไปนิด ขาวจั๊วะ
อืม ความงง
ผักไม่หลายจ้ะ มีผักนอก อืม หยอดอันนอคา หมักงูเงี้ยวอู้ฝูงบินต่ำ
อืมโอ้ อืม
เอาเหรอ อู้พี่น้องจ้ะ เอา เอา <laughs> มากัดเขาก็มี อืม บักงูเงี้ยว ฟังคำใหญ่เลยบัดนี้
อืม
ใส่คำใหญ่แล้ว อย่ามา อืม เนาะ เนาะค่ะ แซ่บ
หัวลูก
อืม อื้อหือ กินหลายๆคนพี่น้องไม่ต้องแซ่บ
โยมเลยค่ะ เอ๊ะเว้ย
มื้อนี้ก็สิเต็มๆกล่องแหน่จักหน่อยจ้ะ เอาได้บ่ โต๊ะก็อยู่สูงค่ะพี่น้องเฮ็ดด้วยบวงโอ้ยบวงไม่ได้เนาะ อืมพุ่นล่ะ สมุนไพร เอาก้างออกให้เด้อ
อืม อืม
กินข้าวแลงพอดี หม่องแซ่บ นั่นบ่ คือจะจะบอกไง <laughs> เดี๋ยวเขาก็คิดว่า ถ้ากินกินแบบบ่ปากเลยหิวข้าวค่ะพี่น้อง
อืม นั่นแหละหยับเลย
อันนี้อันบัง
อะไรบ้าง
อืม เอายืดขึ้นจังไหนได้ล่ะ อืม เอาเพิ่นเปลี่ยนท่าเอากินดีๆนั่งลง <laughs> มันยากในจังหน่อยพี่น้องบ่ได้อันถ่ายอยู่บ้านเนาะ อุปกรณ์บ่ค่อยครบแหม อืมน้ำพริกเพิ่น ปลาบ่ โอ้ย อ่ะ เอากางออกกัน ขออนุญาตแบบเนาะ เขามืดหรือบ่ เอาเนื้อบ่เอาปลาบ่ จำก่อนจังนั้น อืม ว่าเปื่อยมากอ่ะ อ่ะ เบิ่งกลางหน่อยเด้อ อันเด็ด แจ่วก็คือแบบสุดยอด บ่แปลกเลยสองคนน่ะ <laughs> พากันเขินกล้องมาทาง เนี่ยก็มันกล้อง ก็คือ ว่า
À được được rồi.
อืม
Nụ chén nè chị ta bộ.
<laughs> ข้าจะกินเหมือนกัน เขามัดติ๊บ เมนูเขามัดติ๊บจำมาเนี่ย
Nhà tụi ẩm. Ừ. Ừ. Bạn ừ. Cái gì à?
จะมักบาด
Ừ.
พักนอก
Cái mặt bạn.
ตะเวนก็ตกดินแล้ว เริ่มมืดแล้วจ้ะ มามืดมาค่ำเลย
Chạy cho bạn mẹ em. Chạy cho bạn.
พากันบอกอันภาษาโซ่เด้อพี่น้องเด้ออย่างึดเด้อ ภาษาโซ่
Hôm như thiệt. Ngon đâu hôm. Ừ. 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 Ừ.
อ่ะ
Ừ. Ừ. Em mà bạn.
กางออกกัน
Ừ.
อืม
Ừ. อย่าบัดทำ
อิ่มแล้วครับ
อิ่มเลยครับ
อิ่มแล้วบ่
อย่าพาอิ่มกินก้อนล่ะ
ไปมาเลย
อย่าพาวล่ะ นั่งกิน
งามมากเลยครับ
อืม อิ่มไปแล้วมั้ง เยอะไปจังหวะ
ครับ ปลานิลนึ่งสมุนไพรหอมๆเลยพี่น้องเบิ่ง หาจะใครใบมะกรูด กินอันนี้ก็แล้วแรง อิ่ม แจ่ว แซ่บดีครับ มันเลือกพี่น้องด้วย กินบ่ไหวปากเนี่ยมันเนี่ยหิวข้าวค่ะ ออกมาถ่ายข้างนอกมันนี่ค่ะอยู่บ้านนั้นเพิ่นมีงานแต่ง มันมีเสียงเพลง
แซ่บ อืม
ปั่นกับมือกีนะ บ่อยกับตะบัน
กินหลายแล้วมื้อนี้นะกินหลายกินผักหลายแล้ว
งั้น
อืม
ระบบย่อยอาหารจะได้ดี
แซ่บ
อืม มือหรือบ่ นี่ล่ะเมนูบ้านๆแต่แซ่บระดับภัตตาคารคือเก่าจ้ะ กินง่ายอยู่ง่าย อืม ข้าวอ่อน อืม ไม่ได้เรื่องแล้ว อิ่มแล้วค่ะ ให้แม่เพิ่นกินต่อกันอิ่มแล้ว เมนูแบบ ข้าวจนสิหมดติ๊บค่ะพี่น้องค่ะเหลือน้อยนึง แซ่บๆปลานิลนึ่งสมุนไพรเนาะ วันนี้มาทายอยู่ห้วยค่ะข้างหลังเนี่ยเป็นน้ำเนี่ยพี่น้องแต่ว่าน้ำมันก็เริ่มแห้งหมดแล้วล่ะหน้าร้อนหน้าแล้งเนาะ
ห่วยก็น้ำตก
อ่าเป็นน้ำตกยะเป็นแก่ง <laughs> เป็นแก่งเป็นอันน้ำตกจ้ะอยู่นี่น้ำตกห้วยเล่า แซ่บคัก ผักหลายๆ
เสียอับจ้ะ โอ้นั่นหนูพูดยังไงคือ
เจียให้กับเจียอันพอดีอันย่อย
อืม
พอดีเลี้ยงกับเจแอม
ยามไม่ใช่
เว้าอันพากันเว้าภาษาโซ่เด้อพี่น้องเด้ออย่างงึดอย่างงงนะคะพี่น้องคะเป็น อัน เป็นภาษา ของเหมือนกับแบบว่าเป็นภาษาประจำท้องถิ่นประจำหมู่บ้านแบบนี้ค่ะพี่น้องสิเว้ากันในหมู่บ้านเนาะ ภาษาโซ่ หนูเป็นคนจังหวัดมุกดาหารเด้อ มันสิมีภาษาโซ่นำจังหวัดนี้ ผักมีหลายแห้งในพี่น้องพี่ ผักกะหล่ำนี่ก็ยังเหลือใส่ถุงมาลวกมาอย่างดีแต่ว่ามันเต็มแล้วค่ะนะ ก็เลยอันจัดใส่ถาดซ้ำนี่
มาแล้วแหละเรา
พอแล้วบ่ อิ่มแล้วอิ่มไป
อิ่มแล้วกินแล้ว
<laughs> อิ่มแล้วเด้พุ่นน่ะอิ่มแล้วแต่บ่ยอมเซาเด้ว่าซั่น <laughs> เมนูแซ่บๆค่ะพี่น้อง เอาหมดเลย อ่ะ กินอีกอยู่
อืมอืม
มอมเยอะ <laughs> สิอิ่มก็บ่อิ่มนำพี่น้องเนาะ
กินผักนี่ให้เบิดซะก่อน
<laughs> สงสัยมันแซ่บเด้เนี่ย
อืม
ผักนอก
ลวกผักนอก
มันมืดเลยค่ะนะพี่น้องก็เลยแบบสิฟ้าวกินเนี่ย
อืม อืม
พุงบินตำนำมาแต่บ้านบ่เนี่ย
อืม
เอามาเนี่ยเอา <laughs> สิอิ่มกับบ่อิ่มเนาะ
อืมคำสุดท้าย
อืม
อืมอิ่มแล้ว
คำสุดท้ายแต่บ่ท้ายสุดจ้ะ เอาละค่ะพี่น้องอิ่มแล้วนะคะเด้อบัดนี้มื้อนี้กับเมนูปลานิลนึ่งสมุนไพรค่ะพี่น้องค่ะกินกับแจ่วพริกจี้เฮ็ดเองแซ่บๆผักลวกผักสดค่ะพี่น้องค่ะแซ่บหลายค่ะพี่น้องมื้อนี้นั่นละค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะคะเด้อถ้าเกิดว่ากินส่วนลวดกินแบบว่ามีเสียงจับๆเนี่ยก็บ่ว่ากันนะคะพี่น้องค่ะเพื่อความแซ่บในการกินเพื่ออรรถรสในการกินเนาะนั่นละค่ะเดี๋ยวสิขอปิดคลิปซ้ำนี้นะคะเด้อจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าค่ะมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ